เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนะคะมีความคิดลบ ที่นะคะมันเข้มข้นและแน่นอนพลังคิดลบเนี่ยมันจะลินหลั่งเข้ามาที่จิตของคุณนะคะในความรู้สึก และเมื่อมันหลั่งไหลเข้ามาเป็นอารมณ์ความรู้สึกนั่นแสดงว่าจิตคุณรับรู้กับข้อมูลพลังลบชิ้นนี้ มันทำหน้าที่ส่งออกไปสนามพลังงานกลางและไปดึงพวกมาให้อีกนะคะนั่นหมายความว่าคุณจะเจอนะคะเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับพลังงานลบๆที่เรียกว่าปัญหาหรืออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายตามมาหาคุณ ดังนั้น เรามีเคล็ดลับเมื่อวานบอกว่าเมื่อไหร่ที่เป็นเช่นนี้ จงสวนกลับน็อกเอาท์สมองและน็อกเอาท์นะคะในความรู้สึกด้วยการที่ใส่พลังบวกไปถึงสามเท่า เนี่ยนะคะเอาน้ำดีไล่น้ำเสียสามเท่าคุณนึกออกไหมหนึ่ง